ฮัลโหล นี่ก็ไม่ได้เจอกันมาหนึ่งเดือนกับคลิป Toilet Tower Defense ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หวังว่าจะคิดถึงกัน ใช่ไหม วันนี้ผมฟาร์มแทบบ้า แทบคลั่ง อดหลับอดนอน เพื่อ เพื่อ ที่จะได้หาตัวใหม่ๆ จะเป็นเช่นไรไปรับชมกัน เออแต่เดี๋ยวก่อนนะ เออฝากทุกคนจ่ายค่ารับชมคลิปนี้เป็นคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ โอเค เราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่า มาเจอกันในเกมกับบรรยากาศที่คุ้นเคย รู้สึกเหมือนไม่ได้เล่นมานานมากๆ ก็นานจริงๆอะแหละ ในรอบนี้ทางตัวเกมก็อัปเดตเกี่ยวกับ April Fool Day มา เดือนเมษาหน้าโง่ April Fool Day Event นะครับผม น่าสนใจ เดี๋ยวเราไปฟาร์มเงินก่อน ตบน้ำยาซะหน่อย จื้อไปหนึ่งขวด เราต้องจัดทีมด้วยนี่นะ ผมก็ได้ทำการตัดสินใจจัดทีมอยู่สักพักก่อนที่จะลงเอย ทีมประจำที่ผมชอบใช้อย่างแบบเดิม อุ้ยด่านปรับใหม่หมดเลยนี่ ว้าว ไม่ได้เล่นนาน ตบน้ำยาสองขวด เอ้ยเดี๋ยวลืมรับ วี ไอ พี ครับ โอเค let's go นะเพื่อนๆ ใน part เนี้ยผมจะทำหลายอย่างแบบจัดเต็มเลยแต่อันดับแรกเดี๋ยวจะขอลองไปเล่นด่าน Toilet City กันนายแม่จะเลือกนาย อุ้ยด่านสวย แต่ยังไม่เห็นเต็มๆเลย มาแล้วครับผม ว้าว เฮ้ยด่านเขาแบบ ดูดีใช้ได้เลยนะคะเนี่ยซึ่งเริ่มต้นอะผมก็ใช้เป็นกีนนะ ตัวเริ่มต้นที่ผม love ที่สุดละ ถึงแม้ตอนนี้ได้ข่าวว่าจะมีตัวที่น่าสนใจมาเต็มไปหมดผมก็ตามไม่ทัน ซึ่งผมก็ใช้เซตตัวละครดังเดิมตามนี้เลย และก็จบง่ายๆใน สิบหก นาทีอ๋อหมายถึงแพ้นะครับ และที่พีคเลยก็คือผมไม่รู้ตัวว่าตัวเองแพ้ แล้วก็มองเงินที่ได้ เอ๊ะ เกมมัน nerf หรือเปล่า ให้เงินน้อยลงอะไรแบบเนี้ย ซึ่งก็จะมารู้ที่หลัง นี่ล้อตัวที่ได้อัปเดตเข้ามาใหม่ไททันซิกมาไว้เก็บเงินแล้วจะมาลองสุ่มกันดู เอาละครับคุณผู้ชม ซึ่งตอนนี้ทางตัวเกมก็ได้ทำการรีเมคด่านใหม่ๆให้สวยมากขึ้น ต้องเรียกว่ารีเมคด่านเก่าให้เหมือนด่านใหม่ จะว่าไปด่านที่ปรับมาใหม่ ก็ดูดีเหมือนกันนะครับเนี่ย ยังไงแล้วเดี๋ยวผมขอทำการไปตั้งใจเล่นก่อนนะครับ wave ที่ สี่สิบเจ็ด มาเยอะจัดจัด wave สุดท้าย wave ห้าสิบคิดในใจยังไงก็ต้องชนะแล้วเลยสุดท้ายแพ้ โอ้ทำไปได้ คือมันปรับใหม่เหรอครับทุกคน อันนี้คือผมไม่รู้จริงปกติผมเล่น Nightmare ผมจะผ่านแบบสบายๆเลยนะ ผมก็ว่าอยู่ โอเค ผมเข้าใจแล้ว ลองดูซิว่าแบบนี้จะผ่านหรือเปล่านะครับทุกคนแพ้เฉยเลย เฮ้ยลองไปเล่น Egg Island ดีไหมเนี่ย ต้องลองเล่นอีเวนต์ซะหน่อย มันเล่นยังไงอ่ะ อันนี้เพิ่งเคยเล่นเป็นครั้งแรกนะคะ อาจจะไม่รู้เรื่องอะไร น่าจะแค่ผ่านด่านไปเรื่อยๆหรือเปล่า ซึ่งด่านมันค่อนข้างที่จะน่ารักมากๆเลยนะเนี่ย คือผมว่ามอนมันมาเยอะเกิน ผมก็เลยทำการปิด auto skip ไปก่อนสำหรับอีเวนต์ Egg Island ออกเสียงถูกปะครับ เอาเป็นว่าสำหรับอีเวนต์นี้ก็จะมีทั้งหมด หกสิบ wave เท่าที่ลองเล่นดูหลายๆรอบแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายเลย และแถมได้เงินดีใช้ได้เลย และก็ที่สำคัญได้ไข่เอาไปซื้อของในอีเวนต์ได้ด้วยนะผู้ชมน่าจะรู้กันหมดแล้วล่ะมีแต่ผมคนเดียวนี่แหละที่เพิ่งรู้ อัพเชฟตันไปหนึ่งตัวโอ้โห damage เชฟเราก็อยู่ แปดพัน นะครับผมแล้วก็มีลด cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากตัว announcer ในการช่วยอยู่ ทุกคนเราเจอ Evil Wave ครับผม เล่นครั้งแรกก็เจอ Evil Wave ตอนนี้ก็อยู่ใน wave ที่ สี่สิบเอ็ด แล้วก็มาดูกันว่าถ้าเกิดถึง wave ห้าสิบเนี่ยคือมันจะจบไหมเดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันอีกทีตอนที่ wave ที่ ห้าสิบทุกคนตอนนี้เราอยู่กันใน wave ที่ ห้าสิบสาม นะครับซึ่งมันยังไม่จบนะโอเคผมไปศึกษาข้อมูลมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับมันมีทั้งหมด หกสิบ wave ซึ่งตอนนี้เราเดินทางมาถึง ห้าสิบห้า wave กันแล้วก็เรียกได้ว่าใกล้จบแล้วล่ะครับโอเค ตอนนี้ wave ที่ หกสิบ แล้วนะครับทุกคนบอสเลือดสิบเอ็ดล้าน อันนี้คือหน้าตาของบอสเหรอเนี่ยเท่อยู่นะจัดการมันเลยเรียบร้อยชนะอุ้ยได้เงิน สอง องพันสี่ร้อยหรอ น่าสนใจนะครับเนี่ย เล่นอีกแล้วกัน ไปครับ เดี๋ยวผมขอไปฟาร์มก่อนครับทุกคน ซึ่งในรอบนี้เราก็ผ่านมาถึง wave ที่ หกสิบ อย่างไวมากๆเลย
แต่ความจริงแล้วก็คือผมตัดต่อนั่นเอง
ใช้เวลาในการผ่าน ยี่สิบห้า นาที ห้าสิบสาม วิ ถือว่าเป็นอะไรที่นานมากๆ ขอแก้มือกันอีกสักรอบหนึ่งซึ่งจะทำเวลาให้ดีกว่าเดิมใน
และ
wave ที่ สิบหก auto skip จนเพลินลืมอัพตัวละครบอกเลยว่าไม่รอดสู่ขิตเลยทีเดียวจากที่แพ้เนี่ยผมก็เลยทำการคิดว่าอยากจะได้
ต้อง จาก
Leprechaun มาลงด่านไข่ดู ซึ่งมันก็เป็นตัวใหม่ที่เข้ามาได้สักพักจนเริ่มจะเก่า แต่ผมก็ยังไม่มี ก็เลยมุ่งตรงไปที่ Trading Plaza gem ของผมก็เหลือน้อยนิดเพียงห้าร้อยเก้าสิบ
ซึ่ง
gem มันจะไปพออะไรมันก็จะไม่ใช่ปัญหาเพราะเราจะหาเงินเพิ่ม
แต่
ตัวคิวปิดรู้สึกว่าจะมีเยอะเกินไป ขายออกไปบ้างละกัน ซึ่งราคาที่ผมขายก็จะเป็นตัวละสองร้อย gem จะขายออกหรือไม่ก็มารอลุ้นกันไปเรื่อยๆโผล่มาอีกทีก็มีพัน gem แล้วอะแล้วตอนนี้เรามีพันห้าเก้าสิบแสดงว่าเราบวกมาหนึ่งพัน gem ขายออกหมดเลย ผมไม่รู้ราคา mythic แต่ก็อยากจะลองขายดู แล้วตัว mythic นี่ขายได้เท่าไหร่ ขายสามเก้าเก้ามันจะออกป้าหรือแพงไป ไม่รู้เหมือนกันลองดูไหม ซึ่งเท่าที่มาดูย้อนหลังเนี่ย ก็รู้สึกว่ามันจะแพงไปนะ เออสิบ gem ไม่รู้ขายได้เปล่าคิดว่าขายได้นะ เฮ้ย ซื้อทันที โอ้ย พี่ คนเดิมคือเขากว้านซื้อของเราอะตอนเนี้ยบอกเลยได้เวลาละลายตัว legend ครับโอ้โหแล้วดูดิผมมีโคตรเยอะ ว้าว ขายออกอีกแล้วครับ คุณบานาน่ามาซื้อของผมไปสิบ gem นะครับ ขอบคุณมากสำหรับการอุดหนุนครับลูกค้า หลังจากที่ยืน เอ เอฟ เค ได้สักแป๊บหนึ่ง Laser Camera ค่ะก็ขายออกสิบ
เล
gem แล้วก็เงียบไปสักพักใหญ่เลย ขนาดกด speed วิดีโอห้าพันเปอร์เซ็นต์ก็ไม่มีใครซื้อ
ห้า
จนในที่สุดก็ได้อีกสิบ gem กว่าจะได้แต่ละบัตรทรมานเหลือเกิน หลังจากที่ผมฟาร์ม gem มาได้สักพักหนึ่ง gem ก็มีในระดับที่พอจะซื้อ Leprechaun ได้แล้ว
จริงๆก็
ซื้อได้สบายซึ่งผมก็โดน
ไป
Leprechaun มาในราคา ห้าร้อยสิบสอง gem ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าอันนี้คือแพงหรือเปล่า
ผม
ถ้าเกิดคุณผู้ชมได้ราคาไหนกันมาเนี่ย ก็คอมเมนต์มาอวดหน่อยนะครับว่าได้ Leprechaun มาในราคาเท่าไหร่ ตรงนี้มีตัวใหม่เข้ามาก็ผมซื้อไว้เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะได้รีวิวให้ทุกคนได้ดู
จัดไปครับสามร้อยเก้าสิบเก้า Robux
ก็กินน้ำยาเหมือนเดิม หลังจากที่ผมได้เสีย Robux แล้วก็กินน้ำยา boost เงินไปแล้วเนี่ย เราก็ทำการไปลงด่านเกาะไข่กันเลย ได้เวลาที่เราจะทำการเริ่มเริ่มลง Leprechaun กันแล้วล่ะ และสำหรับตัว Leprechaun เนี่ยคุณผู้ชมก็เคยเมนให้ความรู้กับผมมาว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยถึงมันจะคล้ายคิวปิดแต่มันก็ไม่คล้ายซะทีเดียวนะเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะกัน
ครับ
stun ได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือไม่มีใครสามารถมาซ้ำ ก็คือไม่มีใครสามารถมา stun เขาได้เลยนั่นเอง นอกจากนี้ Leprechaun ยังจะสามารถ buff ระยะการโจมตีให้กับ
เล็บ บัฟ
unit ในขอบเขตได้อีกด้วย wave ที่ ห้าสิบแปดละครับ โอเค ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็เล่นจบแล้วซึ่งประหยัดเวลาไปกว่าเดิมมากๆเลยนะ ฟาร์มต่อเลยสิครับรออะไร และผมก็จะทำการฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับนี่ใช้เวลาไปทั้งหมด
ในรอบ
สิบเจ็ด นาที สามสิบเก้า วิ เร็วมากๆ ได้เงินมา สองพันสี่ร้อย coin พักจากการฟาร์มสักแป๊บหนึ่งแล้วก็แวะมาดู Easter Pass ซึ่งก็ปลดล็อกไปถึง tier สิบเจ็ด แล้วก็ไม่รอช้าที่จะกดรับของกันเลยเป็นของฟรีที่ต้องใช้เวลาในการแลก
เป็น
ส่วนไข่จากอีเวนท์ที่เราได้มาก็สามารถเอามาแลกเป็นกล่องเพื่อที่จะไปสุ่มของในอีเวนต์ได้ เป็นตัวละครต่างๆนั่นเอง แต่ถ้าเราไม่อยากเอาไปแลกกล่อง เราก็สามารถเอามาแลกเป็นเพชรแทนได้ด้วยนะครับถ้าเกิดคุณกำลังมองหาบริการขาย
หรือ
gem ราคาถูก คุ้มๆ ก็ต้อง Bubble Shop เลยนะครับ ไปที่เว็บไซต์ bubble shop dot store หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าจอนี้ก็ได้นะ และพอสักพักหนึ่งผมก็ทำการ live stream เพื่อเล่นกับคนดูนะครับ พอเล่นคนเดียวเนี่ยมันเหงามากเหงาหัวใจสุดๆไปเลย หลังจากที่ผมได้ฟาร์มกับคุณผู้ชมอยู่สักพักหนึ่งเนี่ย พวกเราก็บ้านแตกแบบไม่ทันตั้งตัว ก็กดไปตั้ง ห้า คนแถบ auto skip ก็ยับเลยสิ ผมบอกกับคุณผู้ชมใน live stream ว่าถ้าเราไม่ชนะ วันนี้เราก็จะไม่เลิกเล่น แต่ว่าใน wave นี้หนักกว่ารอบที่แล้วอีก wave ที่ สิบแปด เท่านั้น พวกเราก็ อับอายขายขี้หน้า ผมผมผมเล่นคนเดียวผมชนะนะ คือเล่นกันหลายคนมันก็ต้องแบบต้องแบบสามัคคีไง พอดีพวกเราสามัคคีคือพัง ผมก็เลยตัดสินใจว่าจะไปไปห้าคนแล้วมันลำบากเกินให้คนเดียวมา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 จะเล่นไหมรอบนี้เราไปเล่นกันเนี่ยก็ถ้ารวมคนดูกับผมก็จะเป็นแค่สามคนเท่านั้นซึ่งผมคิดว่าน่าจะพอรับไหวอยู่และแล้วในที่สุดก็ถึง wave ที่หกสิบเลือดบอสก็ทะยานพุ่งถึงสามสิบสี่ล้านมากี่คนก็คูณไปตามจำนวนคนเลยเกือบหลับแต่ก็กลับมาได้ซึ่งเราก็สามารถชนะได้ในที่สุดต่อมาน้องๆใน live stream ก็ขอให้ผมได้ทำการมาเล่นด่านโอไฮโอโมซึ่งด่านนี้จะเป็นการลงตัวละครที่ไม่ธรรมดาเพราะเขาน่าจะทำการสุ่ม unit มาให้เรานั่นเองตัวที่สุ่มเนี่ยก็มีโอกาสได้ทุกตัวในเกมเลยตั้งแต่ตัวกีกี้ไปจนถึงตัวโคตรตัวแรกที่ผมใส่ผมจึงเอาตัวเสริมดวงไปคือเป็นตัวเริ่มต้นเริ่มสุด
ซึ่ง ตัว
ซึ่งคุณผู้ชมก็บอกมานะครับ
เลยอะ อยากให้ทุกคนได้เล่นกับผมงั้นก็ไปกันห้าคนเลยละกันนี่ก็จะเป็นการเล่นครั้งแรกของผมซึ่งบอกเลยว่าในช่วงแรกนั้นผมเออเป็นอย่างมากเลยครับลงตัวอะไรก็ไม่รู้มั่วซั่วไปหมดอ๋อมีโอกาสโดนบิดด้วยและเหมือนว่าเวลาเรากดอัพตัวละครเนี่ยก็มีโอกาสที่จะโดนเกมเหลี่ยมนะครับก็คืออัพไม่ติดแล้วเงินก็หาย
เหลี่ยมเหมือนใครบางคนเลยอะครับ
และผมก็ทำการสุ่มตัวเลย
เผื่อว่าจะเจอตัวที่ถูกใจ
และพอคอนโอเคโอเคโอเค it's okay ก็ไหนๆแบบพี่แต่ว่ามันแค่สุ่มตัวอ๋อโอเคมันมันคือด่าน Nightmare ดีๆนี่แหละแต่ว่ามันแค่สุ่มตัวเข้าใจแล้วครับสำหรับคำนิยามในด่านนี้คุณผู้ชมก็ได้กล่าวไว้ว่ามันก็ไม่ต่างจาก Nightmare แต่แค่มีการสุ่มตัวเพิ่มเข้ามาเป็นความบันเทิงสีสันในการเล่นไปอีกแบบหนึ่งก็สนุกดีใช้ได้แล้วก็มีสุลต่านมาเปเป้ผมสี่ร้อยบาทค่าชาบูอันนี้ไม่เกี่ยวแต่ขอบคุณครับ
และถัดจากนั้นผมก็ได้ทำการสุ่มได้ hyper ด้วยนะ
ซึ่งใน ไอ ดี ผมเนี่ยยังไม่มีเลย
ก็เลยต้องมาเล่น
ในโหมดสุ่มตัวเอา ผมได้ hyper สองตัวติดครับคุณผู้ชมลงลงก่อนลงก่อนตัวละคร hyper มาถึงสองรอบติดสงสัยอยากจะมาอยู่ในคลังผมนะเนี่ยเราเดินทางมาถึงใน wave ที่สี่สิบเก้าบอกเลยว่าตัวละครต่างๆนั้นเป็นอะไรที่วุ่นวายมากๆวุ่นวายยังไงเหรอ
คุณผู้ชมก็ดูจอเอาเลยครับ
ใน wave ที่ห้าสิบคุณผู้ชมก็ได้ทำการกด skill ของดีโวเอ้ยไม่ใช่ไททันคอกเราก็สามารถจบกันไปได้แต่ใช้เวลาสูงถึงสามสิบเอ็ดนาทีห้าสิบสามวิกันเลยทีเดียวก็ได้มาแค่ไข่หนึ่งร้อยแปดสิบอันกับ
ซึ่ง
เงิน หนึ่งพันแปดร้อย coin อะนะ
และผมก็เล่นอีกสักรอบก่อนที่จะไปพักจาก live stream
ซึ่งผมก็ได้ทำการสุ่มได้อัปเกรดไททันดิวแมนนี้เป็นตัวที่เราจะต้องติดในโหมด
ตัวนี้ top
Endless เท่านั้น
ถึงจะได้มันมา
ผมคิดว่าตัวเองน่าจะ
มีโอกาสได้ยากนะครับก็เล่นใน
โอไฮโอ
ในตอนที่มีโอกาสเล่นก็เล่นไปครับตัวหนึ่งที่ดีแล้วก็
อีก
rare แต่ว่าจะเป็นทางของการ support ก็คือเจ้า ดี เจ ที วี Man นะก็ไม่รู้ว่าชาตินี้จะหาได้หรือเปล่า
ครับ เช่นเคยครับ
มีโอกาสได้ใช้ก็ใช้ไปสำหรับรอบนี้ต้องบอกเลยว่าใช้เวลานานกว่ารอบที่แล้วอีกแต่ละรอบเล่นทีเกือบจะหลับแล้วไม่อยากกลับมาด้วยไม่ใช่
และผมก็ต้องกลับมาเล่นคนเดียวอีกเช่นเคย ในคราวนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการเอาตัวอัปเกรด Camera Spider มาลองใช้งานจริงกันดูสำหรับข้อมูลคร่าวๆของตัวนี้เนี่ย อัปเกรดได้สูงสุดถึงเลเวลห้าดี
ดี
พี เอส จะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันพอเล่นคนเดียวรู้สึกว่ามันง่ายไปหมดเลย
พัน
จบใน wave ที่ หกสิบ เวลา สิบแปด นาทีหนึ่งวิยังใช้ตัวเมื่อกี้ไม่ทันไรก็มีตัวใหม่เข้ามาอีกเช่นเคย Astro Upgrade Titan Cameraman
อะเฮือกราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux
แต่ถ้าถามว่าซื้อไหมก็ซื้อ
เพื่องานเพื่อคลิปเพื่อการรีวิวท่องไว้ในใจ
จะลองเอาเจ้าตัวนี้ไปทดสอบในด่าน Toilet Lab กันนะแน่นอนว่าระดับความยากก็ตกเป็นระดับ
ครับ
Nightmare ในช่วงแรกนั้นผมยังลงเจ้า
ใน
Astro ไม่ได้ เพราะเนื่องจากว่ามันใช้ราคาในการลงถึง สองพันห้าร้อย เพราะนั้นเราก็ต้องฟาร์มเงินกันไปก่อนนะ ผมทึ่งกับแอนิเมชัน Spider ตัวใหม่มากๆเลย มันกระตุกมันกระตักเหมือนกับว่าเพราะลืมทำแอนิเมชันมาให้มัน ตอนนี้เงินของเราเพียงพอที่จะลงได้แล้วนะครับ ผมก็ลงเลย ซึ่งถืออะไรอ่ะ ไม่รู้แต่เท่ดีนะครับ
ตัว
Astro นั้นสามารถอัปเกรดได้สูงสุดถึงเลเวลหกความสามารถพิเศษของเขานั้นคือการ slow เหล่าโถส้วมได้สูงสุดถึง
และ การ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ในส่วนของ Damage per second หรือว่า ดี พี เอส นั้นจะอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน นี่มันโคตรดีเลยนี่หว่า ซึ่งทาง Bubble Shop ก็มีขาย สนใจสามารถแวะมาดูก่อนได้เลย บริการต่างๆในเกม Roblox ครบจบต้องที่นี่ Bubble Shop ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำการจัดตัวละครแล้วก็จะไปฟาร์มเงินเพื่อที่จะหาตัวไททันซิกมามาให้ได้ ด่านหลักที่ผมจะใช้ในการฟาร์มเงินนั่นก็คือด่านเกาะไข่นั่นเอง และเราแพ้ได้ยังไงกันครับเนี่ย ในรอบที่แล้วคิดว่าแย่แล้วนะครับ พอมาดูรอบนี้เมื่อเราเดินทางมาถึงใน wave ที่หกสิบบอสและปิดมันก็ใกล้จะตุย
จบ
แต่ว่า
ด้วยความที่ว่ามันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่มัน bug เดี๋ยวก็ลอยฟ้าเดี๋ยวก็ดำดินทำ damage
อะไรไม่ได้เลยก็คือเจ้า Spider ที วีไม่รู้เอามาทำไม
ก็ทำให้เรานั้นพ่ายแพ้ไป สงสัยว่าจะต้องไปจัดทีมใหม่แล้วแหละ และหลังจากนี้มันก็จะเป็นการฟาร์มเงินยาวๆเลย ซึ่งผมก็มี footage มาให้ทุกคนได้ดูนะ
คิด
ไปคิดมาขอตัดไปเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของคุณผู้ชม
โอ้โห
จัดการบอสได้แล้ว สนุกมากๆเลย ว้าว วันนี้เราฆ่ากระต่ายไปหลายตัวเลย
แวะ
รับของฟรีกันสักนิด แล้วผมก็ทำการมาวนฟาร์มเพิ่มอีกเช่นเคย จบแล้วนะครับฟูรอบนี้ใช้เวลา สิบเจ็ด นาที สิบห้า วิ ตอนนี้รู้สึกว่าผมจัดการบอสกระต่ายไปเยอะมาก มันจะสูญพันธุ์ไหมครับ ซึ่งก็จบอีกรอบ ตอนนี้ก็เริ่มจะเพลียแล้ว แต่ถามว่าหยุดไหมก็ไม่หยุดฟาร์มไปเรื่อยๆ ความทะเยอทะยานนี่คือที่หนึ่ง เอาจริงๆ ตอนตัดต่อแล้วมานั่งพากย์เสียงก็อึ้งเหมือนกันนะ ตัวเองทำไปได้ยังไงอะแบบต้องกดไลค์แล้วปะทุกคนยอมใจในความพยายามของตัวเองตอนนั้นเลยครับและแล้วในที่สุดมันก็ถึงเวลาที่ผมมานั่งรับรางวัลความขยันของตัวเองซึ่งหลังจากที่เราเล่นจบในแต่ละรอบเราก็จะได้รับ
คือ ซึ่ง
pass เลื่อนขั้นนั่นเอง และมันก็จะมีอีกหนึ่งสิ่งที่ผมเพิ่งจะมารู้ทีหลัง ก็คือว่าเขามีขวดน้ำยา boost อี เอ็กซ์ พี คูณสองสำหรับ pass ด้วย เมื่อเรา drink เมื่อเราดื่มเข้าไปแล้วเลเวล pass ของเราก็จะเลื่อนไวขึ้นซึ่งผมก็เพิ่งมารู้ตอนที่
ซึ่ง
pass กำลังจะตันไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้แล้วใช่ไหมนอกจากนั้นก็ยังมีน้ำยาที่คูณสองไข่ด้วย
คง ครับ
เราควรจะกินตั้งแต่ตอนก่อนนั้นเนี่ยที่เราฟาร์มอย่างบ้าอย่างบอเนี่ยเราดันไม่ได้ใช้ไง เพราะเราไม่รู้ว่ามันมีด้วยขออนุญาตยุติเรื่องที่น่าบ่นไว้แต่เพียงเท่านี้ และเดี๋ยวเราจะทำการมาเปิดกล่องบันนี่กันดีกว่า ผมคาดหวังว่าจะได้ตัวระดับ godly นะ หลังจากที่เราได้เปิดไปกี่กล่องก็ไม่ได้นับเหมือนกันแต่พูดตรงๆเลยว่าเกลือมากๆครับตัวไหนที่แบบว่าเป็นมิสตง mythic อะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยไม่มีเลยจริงๆซึ่งผมก็ได้ทำการวนกลับมาฟาร์มด่านเกาะไข่อีกเช่นเคยเพื่อที่จะเก็บ part ของอีสเตอร์ให้ถึง tier ห้าสิบเลยนั่นเองและแล้วในที่สุดตอนนี้เราก็เก็บมาจนถึง tier ห้าสิบซึ่งผมก็ได้ตัวละคร Titan Bunny Cameraman มาเป็นตัวที่คาดว่าน่าจะไม่ได้ใช้งานจริงเพราะเนื่องจากว่ามีไว้ประดับคลังก็เพียงพอแล้วและหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการเปิดเจ้ากล่อง bunny เพื่อที่จะหาตัว godly อีกเช่นเคยแน่นอนว่ามันไม่ออกเข้มปีๆเลยแต่แล้วผมก็ได้ตัว
ซึ่ง แต่
mythic มาหนึ่งตัวเป็น Egg Launcher Cameraman กินน้ำยาเพิ่มโชคและมันก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะถลุงเงินทั้งหมดที่มีเพื่อตามหา Titan Sigma Man ว้าไม่ออกให้มันรู้ไป เออคือว่าตอนนี้เงินผมหมดแล้วอะไม่ได้เลยสักตัวเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ยและผมก็มานั่งคิดว่าจะเอายังไงต่อกับชีวิตดี
เพราะเรานั้น
ใช้เวลาทั้งหมดในการฟาร์มหวังว่าจะได้ตัวซิกมาตั้งเกือบแสน
เงิน
coin สุดท้ายก็ไม่ได้เลยซึ่งสุดท้ายผมก็ตัดสินใจว่าไปฟาร์มเงินมาเพิ่มแล้วก็จะมาตามล่าหาจนกว่าจะได้
แต่สุด เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถไปสั่งซื้อสินค้าใน
ทุกคน
Bubble Shop เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ
ตัวละครต่างๆก็ลดราคาโคตรถูกแถม gem ก็ rate สูงถึง rate สี่สิบห้าอีกต่างหากแต่ก่อนที่เราจะไปสุ่มล่าหาซิกมาเราก็ขอมาทำการเปิดกล่องเจ้ากระต่ายน้อยกันก่อนซึ่งในใจลึกๆผมก็มีความหวังว่าอยากจะได้เจ้า godly อยู่ดีเจ้าเมดบันนี่โอกาสออกมันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะสงสัยวันนี้ผมจะไม่มีดวง
แต่ เปิดเท่าไหร่
ก็ไม่มาเลยครับสุดท้ายก็เกลือไปตาม
ก็
step และแล้วตอนนี้มันก็ถึงเวลาแล้วที่เรานั้นจะมาถลุงเงินอีก
ที่
แปดหมื่น coin
ซิกมา
ออกยากออกเย็นเหลือเกินนะก็ให้มันรู้ไปแป๊บหนึ่งนะคะพอดีกระเป๋าเต็มขออนุญาตใช้
ไม่ได้
Robux ในการแก้ปัญหาก่อนเลยละกันและสำหรับสถานการณ์ในการสุ่มเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ใจเสียเป็นอย่างมากเพราะสุ่มไปเท่าไหร่เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีวี่แววของตัว mythic ออกมาเลยจนกระทั่งเราเหลือเงินเพียง ห้าพันแปดร้อย coin สุดท้ายและแล้วมันก็โผล่หัวออกมาสักที Titan Sigma Man คือมันเล่นตัวสุดๆไปเลยอะแต่สำหรับ part นี้ผมก็สามารถนอนหลับฝันดีได้แล้วครับและเราไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าฝากทุกคนกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ